ร่วมสร้างบุญ สั่งสมบารมี ร่วมจองเป็นเจ้าภาพถวายผ้ากฐินสามัคคี ณ วัดอริโซนาธรรมาราม เมืองแชนเลอร์ รัฐอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2560 โดยมีคุณกนิกาเมสเทนบุกเป็นประธานอุปถัมภ์ วาระอันเป็นมหามงคลเช่นนี้ จึงขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ปวงชนทุกหมู่เหล่า ร่วมงานมหากุศลในครั้งนี้ และร่วมจองเป็นเจ้าภาพถวายผ้ากฐินสามัคคี โดยพร้อมเพรียงกัน รายละเอียดเพิ่มเติมโทร 480-883-2993 หรือ www.wataz.org การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข